INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องนั่นเองนะครับผมเสียงเมื่อกี้ไม่ใช่พี่ชิงเบงอึแต่อย่างใดนะครับผมไม่ใช่นะครับถ้าเกิดเบงอึก็คงไม่มานั่งถ่ายคลิปหรอกนะครับผมโอเคงั้นเรามาว่ากันต่อนะครับผมสำหรับรายการ INBOX รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกันไม่จะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมก็เราจะทำการให้ดูกันจะจับไปเลยว่าของข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะจ๊ะสำหรับวันนี้ครับผมก็อยู่กับ cardfight แวนการ์ดภาษาไทยอีกเช่นเคยนะครับผมในชุด VGT BT07-2 กล่องนี้นั่นเองครับผมก็คลิปคราวที่แล้วก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องกับคลิปนี้นะครับผมก็คือคราวที่แล้วเนี่ยรีวิว clan Pale Moon เกรด0กับ1ไปในคลิปนี้ก็จะมาว่ากันเรื่องของเกรด2และเกรด3ให้จบกันนั่นเองนะครับผมว่ามี skill ลูกเล่นอย่างไรบ้างแต่ก่อนจะเริ่มกันคงต้องขอแนะนำอีกทีนึงว่าคลิปนั้นเนี่ยก็จะมีการ อยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์นะผมจะได้มีคนรู้จักกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใครอยากจะได้ชุดนี้แล้วก็นะครับผมตาม Link ขึ้นไปเลย ก็จะมีเขียนไว้อยู่นะครับผมก็พิมพ์ตามเข้าไปเลยเข้าร้านแวนการ์ดพี่ชินไปเลยก็จะได้ซื้อได้สั่งซื้ออะไรกันตามใจชอบนั่นเองนะครับผมโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพอดีมันมีเกรด2กับเกรด3ที่เอฟเฟกต์ค่อนข้างจะยาวเหยียดอยู่พอสมควรเลยงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะผมจะได้ไม่เบื่อกันอ่ะเก็บกล่องนี้ก่อนนะจ๊ะ มาเริ่มที่ตัวเกรด2กันก่อนเลยดีกว่าอ่ะกับตัวแรกเลยกับพีคาโบนะครับผมก็จริงๆแล้วมันจะเป็นตัวตลกเอามาจ้าเอ๋แหละเหมือนอารมณ์แบบพิคาบูอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดของไทยเป็นคำว่าจ้าเอ๋ของฝรั่งก็จะเป็นพิคาบูนะครับผมเอามาทำให้ตกใจทำให้โดดดึงออกมาอะไรอย่างงี้ครับผมมาดูความสามารถของเธอดีกว่าว่าของเขาดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ความสามารถ อย่างที่1ความสามารถประเภท auto เกิดที่โซลแปลกไหมเกิดที่โซลเกิดที่โซลคือต้องเกิดที่เกาหลีนะครับผมไม่ได้เกิดที่ไทยแต่อย่างใดดังนั้นการนี้ถ้าเกิดอยู่ไทยจะใช้งานไม่ได้ทุยไม่ใช่นะครับผมเกิดในโซลก็คือใต้แวนการ์ดนั่นเองมีค่า cost เป็น soul blast 1นะครับผมเมื่อเริ่มต้น main phase ของคุณก็คือหลังจากที่คือเข้า main phase ปุ๊บต้องสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ทันทีพูดได้ง่ายก็คือก่อนที่เราจะ call unit อื่นออกมาหรือสั่งใช้งานเอฟเฟกต์อะไรปุ๊บต้องสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมถ้าแวนการ์ดของคุณเป็น clan Pale Moon สามารถจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่าย call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวเตรียมแวนการ์ดก่อนเดี๋ยวมีเกรด3อยู่อย่างนี้เงียบแล้วก็มีเกรด1อยู่ตรงนี้เงียบ สมมุติว่าใน turn นี้ พี่ชินไม่ ride เข้า turn ปุ๊บอ่ะ draw แล้วอ่ะ stand แล้ว draw แล้วแล้วก็ไม่ ride สักข้าม ride phase ไปแล้ว มันจะเข้าสู่ช่วง main phase ทันที และพี่ชินก็ทำการสั่งใช้งานของพิคาโบนะครับผมทำการ soul blast 1อ่ะถอดก็ถ้าถอดตัวเองเอฟเฟกจะไม่ติดนะ ถ้าถอดตัวเองตัวเองก็หายไปแล้วดังนั้นต้อง soul blast ตัวอื่นนะจ๊ะ ห้าม soul blast ตัวเองแล้วเด้งเข้ามานะครับผม soul blast ตัวอื่น จากนั้นก็เรียกตัวเองจากใน soul เข้าสู่ช่อง rear guard ได้เลย จะช่องไหนยังไงก็ได้แน่นอนว่าออกมาตีต่อได้แน่นอนครับผม นี่คือความสามารถอย่างที่ 1 ของ p i c a b o นั่นเอง ก็คือเข้า turn ปุ๊บ blast 1ก่อนเข้า main phase blast 1แล้วเด้งออกมานั่นเอง ความสามารถอย่างที่ 2 ความสามารถเพศ auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อเข้าสู่ช่วง end phase คือเมื่อเราบอกผ่าน ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Pale Moon นำ unit ตัวนี้กลับเข้าสู่ soul ไป แถมเอฟเฟกนี้คือเหมือนจะบังคับด้วยนะ เพราะว่าเอฟเฟกเขาไม่ได้มีเขียนว่าสามารถนะครับผมดังนั้น พอเราหลังจากโจมตีเสร็จแล้ว พอเราบอกผ่านปุ๊บเอฟเฟกอย่างที่ 2 ของพีคาโบจะทำงาน เมื่อตัวนี้อยู่ช่อง rear guard ใช่ไหมครับ เมื่อเข้าสู่ช่วง end phase คือเราบอกผ่านปุ๊บ ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Pale Moon ก็นำตัวนี้กลับเข้าสู่ soul ไป นั่นเอง <coughs> ก็แค่นี้ เดี๋ยวเราพอเข้า turn หน้าปุ๊บก็ blast หนึ่งเด้งออกมาใหม่ แล้วก็กลับเข้าไปใหม่เข้าออกอย่างเงี้ยสนุกสนานดีเหมือนกัน ถามว่าดีไหมก็โอเคนะครับผม เพราะว่าในทุกๆ turn เนี่ยมันจะมีการออกจาก soul มาข้างนอกหนึ่งครั้งไงทำให้เราสามารถใช้เอฟเฟกของพวกที่มันออกจาก soul แล้วเพิ่มพลังอย่างเช่นลูคีเอได้นั่นเองครับผม อ่ะเรียบร้อยตัวที่1เอฟเฟกอย่างที่2อ่ะไม่ใช่ unit ตัวที่ 2 เกรด2ตัวถัดมานะครับผมกับตัวนี้เลย Drawing Dread นั่นเองนะครับผมDrawing Dread นั้นความสามารถเรียกได้ว่าถ้าเกิดเห็นเกรด2 at 7,000ปุ๊บอ่ะความสามารถอย่างนี้แน่นอน ความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard ถ้าจำนวน rear guard clan Pale Moon ของคุณมี 4 ใบหรือมากกว่า จั่วการ์ด1ใบนั่นเองเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า สมมุติตัวนี้อยู่ vanguard แล้วกัน แล้วก็ต้องขอ rear guard เยอะๆหน่อย rear guard 1ใบ 2 ใบ 3 ใบ 4 ใบแถมให้เป็น 5 เลยก็ได้ ยังไงก็ได้ เต็มสนามเลยดีที่สุดจะได้เข้าใจง่ายๆ ถ้าเกิดตัวนี้โจมตีไป แล้ว hit vanguard ถ้า rear guard เรามีตั้งแต่ 4 ใบขึ้นไปคือจะ 5 ใบหรือ 4 ใบก็ได้ ก็ได้จั่ว1ใบฟรีๆ ไม่ต้องจ่าย counter blast และให้เสียเวลาครับผมนั่นก็คือเป็นเอฟเฟกที่ใช้งานง่ายมาก เต็มสนามเมื่อไหร่ตี hit vanguard เมื่อไหร่มีจั่วแน่นอนนะจ๊ะดังนั้นจึงเป็นอีก unit ที่สร้างความกดดันให้แฟนของข้ามได้พอสมควรทีเดียวก็ผมกับ Drawing Dread นั่นเองเก่งนะ เก่งไหมถามว่าเก่งไหมพี่ชินว่าค่อนข้างจะเก่งนั่นเองเพียงแต่พลังมันน้อยไปหน่อย ต้องต่อสัก 8,000 ขึ้นไปถึงจะดีครับผม ก็ลองนำไปใช้ดูแล้วกัน เอฟเฟกตัวถัดมาครับผมกับ Dreamy Fortress เกรด2ความสามารถประเภท auto ใน turn ของคู่แข่งเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วใน turn ของคู่แข่งมาละ เมื่อ unit นี้ตกลง drop zone จากช่อง rear guard จะโดนตีทิ้งก็ดีจะโดนเอฟเฟกต์ยิงทิ้งก็ดียังไงก็ได้ ให้เลือก rear guard 1ใบที่ชื่อ Dreamy Fortress ก็คือตัวมันเองนั่นแหละ จากใน soul ของคุณและ call ลงช่อง rear guard อ่ะมันจะเหมือนกับไอ้ Dreamy Ammonite เปรียบๆเลย สมมติตัวนี้อยู่ช่อง rear guard ฝ่ายตรงข้ามโจม turn ฝ่ายตรงข้ามตีมาก็ได้อ่ะหรือใช้ skill ยิงทิ้งมาก็ได้ ตัวนี้จากช่อง rear guard ตกลง drop zone ถ้าเกิดใน soul ของเราเนี่ยมี Dreamy Fortress อยู่อีกหนึ่งใบ แล้วก็สามารถ call เข้ามาใหม่ได้ ในตอนนั้นเลยนะครับผม ก็จะ call ในช่องไหนก็ได้ ช่องเดิมก็ได้ ช่องอื่นก็ได้ ถ้ามันยังว่างอยู่ ช่องไหนก็ได้แล้วแต่ นี่คือความสามารถของ Dreamy Fortress นั่นเอง ซึ่งจริงๆ มันเหมือนกับ Dreamy Ammonite เปรียบๆต่างกันที่พลังนั่นเอง แต่พลังก็โอเคอยู่นะ พลัง 9,000 นะครับผม ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเป็นฝ่ายตรงข้ามตีทิ้งไป ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวขึ้นมาใหม่ได้นะครับผม ไม่ซีเรียสเลย มาดูเกรด2ใบถัดมาบ้างดีกว่ากับตัวนี้เลย ลมหายใจแห่งเปลวเพลิงคาร์ลี่นะครับผม เอฟเฟกต์ประเภท auto เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้ มีค่า cost เป็น counter blast 2หรือคว่ำ2นั่นเองนะครับผมเตรียมไว้ก่อน เมื่อ unit ตัวนี้โจมตีฮิตสำเร็จ เน้นนะว่าตีฮิตก็พอ จะตี hit rear guard ก็ได้ หรือตี hit vanguard ก็ได้ไม่ซีเรียสเลยนะครับผม ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Pale Moon สามารถจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่ายจั่วหนึ่งอ่ะสมมติตัวนี้ตี rear ก็ได้ สมมติตี rear เลย ตี rear หนึ่งใบ แล้วตายนะครับผม หลังจากเราได้เช็คอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถสั่งใช้งาน skill คว่ำ2และจั่วการ์ด1ใบนั่นเอง โอ้ใช้งานได้มาก คว่ำ2จั่ว1ก็เป็น unit ที่มีความสามารถเรียกได้ว่าเกือบจะทุก clan เพียงแต่ว่ามันออกมาเร็วช้าไม่เท่ากัน อย่างเช่นถ้าเกิดเป็น Oracle Think Tank แล้วก็มาตั้งแต่ชุดแรกๆเลย แต่ถ้าเกิดเป็น Pale Moon เพิ่งจะมีในชุดนี้ก็เป็นได้นั่นเองนะครับผม นี่ความสามารถของคารีนั่นเอง มาดูเกรด 2 ตัวถัดมาบ้างดีกว่ากับนี่เลยครับผม Seesaw Game Loser ซึ่งก็คือความสามารถในการจำลอง damage นั่นเอง เมื่อ unit ตัวนี้เข้ามาในช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ ก็สามารถจ่ายค่า cost เป็น counter blast 1นะครับผม แล้วก็นำการ์ด1ใบในบนกองสุดของเรามาวางไว้ damage zone บอกผ่านผู้กอง1ใบกลับเข้ากอง แค่นี้เอง ก็มีทุก clan จริงๆ เพราะว่ามันช่วยให้เรา limit break ได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน สมมติพี่ชิน call ตัวนี้ลงมาในช่องนี้ก็ได้นะครับผม ก็สั่งใช้งาน effect counter blast 1แล้วก็นำการ์ดบนสุดของกองการ์ดมาวางไว้ในช่อง damage zone จากนั้นแล้วเราก็โจมตีอะไรกันมาให้เรียบร้อย พอเราบอกผ่านปุ๊บเราก็เอาการ์ดใน damage zone 1ใบกลับเข้ากองจะเอาใบเดิมก็ได้ หรือเอาใบอื่นก็ได้ ใบไหนก็ได้ครับผมไม่ผิดเลยกลับเข้ากองการ์ดแล้วก็สลับไปนั่นเอง และแน่นอนว่าความสามารถประเภทนี้นั้น ห้ามใช้ตอนคุณ5 damage พอดี เพราะถ้าเกิด5 damage พอดีปุ๊บสั่งใช้งานเอฟเฟกต์นี้ปุ๊บเรากลายเป็น6 damage แพ้ไหมแพ้นะจ๊ะดังนั้นก็คือมันจะไม่เหมือนกับไอของ Angel Feather ที่มันวางลงปุ๊บแล้วเก็บขึ้นเลย อันนั้นเนี่ยไม่แพ้ เพราะว่ามันทำในทีเดียวกันมาพร้อมกัน สุดท้ายมันก็คือยังไม่ได้ถือว่า6 damage แต่อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้วางแช่มันเป็น6 damage อย่างนี้แพ้แน่ๆนะจ๊ะ นี่คือความสามารถทั้งหมดของ Seesaw Game Loser นั่นเองครับผม ก็จริงๆมันเหมือนกันทุก clan แหละ มันเอฟเฟกต์เหมือนกัน ต่างแค่หน้าตานั่นเองครับผม ความสามารถของ unit ตัวถัดมากับ unit เกรด2เจ้าหญิงนักเต้นรำแห่งท้องฟ้ายามค่ำคืนชื่อยาวเหลือเกิน เราเรียกสั้นๆว่าเจ้าหญิงแล้วกันเนาะก็เจ้าหญิงตัวนี้ความสามารถก็คือค่อนข้างจะดีนะครับผมความสามารถประเภท auto มีค่า cost เป็น counter blast 1เมื่อ unit ตัวนี้เข้าสู่ช่อง vanguard ก็ได้ หรือ rear guard ก็ได้ เราสามารถจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่ายvanguard เราต้องเป็น clan Pale Moon ด้วยซึ่งนั่นก็จะเป็นอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดจ่ายให้หา unit clan Pale Moon เกรด2หรือต่ำกว่าไม่เกิน1ใบนะครับผมจากในกองการ์ดของคุณ เข้า soul ไป แล้วก็สลับกองการ์ดนั่นเอง คือง่ายๆ คือเธอลงมาเนี่ยปุ๊บเมื่อคุณเจ้าหญิงลงมาปุ๊บคว่ำหนึ่งและเลือกอะไรก็ได้ในกองที่เป็นเกรด 2 หรือเกรด 1 หรือเกรด 0 เข้า soul ไปนั่นเองเลือกได้เลยนะครับผมไม่ต้องรอลุ้นว่าจะชาร์จได้อะไรนะ เพราะปกติ Pale Moon เนี่ยจะมีซีเรียสคือตรงที่ว่าเราไม่รู้จะชาร์จได้อะไร ชาร์จได้ perfect guard บ้าง ชาร์จได้ critical trigger บ้าง ชาร์จได้ heal บ้าง อันนี้คือเหนื่อยนะครับผมแต่ตัวนี้มันเลือกชาร์จได้ไง แต่เราคือเราต้องแลกกับการเสีย counter blast ไปหนึ่งแต่ก็โอเค มันทำให้เราชาร์จไม่แปลกแถมทำให้เกิดการรีดกองเกิดขึ้น trigger ในกองเราโอกาสติดง่ายขึ้นนั่นเองอ่ะสมมติทำให้ดูดีกว่า สมมติตัวนี้เข้ามาในช่อง vanguard ก็ได้อ่ะจริงๆเข้า van หรือช่อง rear ได้หมด counter blast 1และพี่ชินก็เลือก unit 1ใบนะครับผมเข้าสู่ soul นั่นเอง แล้วก็มักจะเลือกเป็น key unit นะครับผมอย่างเช่นอ่ะเราอาจจะเลือกpurple เข้า soul ก็ได้ หรือเราอาจจะเลือกตัวนี้เข้า soul ก็ได้เดี๋ยว jumping gain โดดออกมาจะได้บวก add อย่างงี้ครับผม หรือจะเลือกพิคาโบก็ได้ได้หมดเลยแล้วแต่ชอบนั่นเองครับผม ก็เป็นความสามารถที่ใช้งานง่ายมากๆ เรียบร้อยครับผมกับเจ้าหญิง นักเต้นรำแห่งท้องฟ้ายามค่ำคืน โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่เกรด 3 ของเรากันเลยดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้าง เกรด 3 ใบแรกกับ Midnight Invader Unit ตัวนี้เป็น unit ที่เรียกได้ว่าเหมาะกับลงช่อง rear guard มากๆครับผม เพราะเอฟเฟกของเขาก็คือเอฟเฟกประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Pale Moon ตัวนี้บวก add 2,000 จนจบ turn ก็คือถ้าตี vanguard บวก 2,000 อยู่ rear guard ตีไปก็บวก 2,000 จบจ้ะ จบแล้วมีแค่นี้ ถามว่าดีไหมก็ดี ตีแรงต่อ boost ง่ายนะครับผม แต่เอฟเฟกมีแค่นี้ จบจ้ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เกรด 3 ใบถัดมาครับผมกับนี่เลยNightmare Doll Amy นะครับผม ซึ่งก็จะเป็นตระกูล Nightmare Doll นั่นเองก็จะมี Alice ที่ออกมาก่อนแล้วนะครับผม ตัวนี้ความสามารถ Mega Blast ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูความสามารถกันก่อน ความสามารถอย่างที่ 1 ความสามารถเพชร auto เกิดที่ช่อง vanguard เมื่อเริ่มต้น main phase ของคุณ soul charge 1ก็คือเมื่อเข้า turn ปุ๊บชาร์จ1ก่อนนะจ๊ะชาร์จ1ก่อนนะครับผม และ unit นี้ได้รับพลังบวก 2,000 จนจบ turn ก็คือเดี๋ยวตี 12,000 แน่ๆ โอ้ สบายสบายเอฟเฟกอย่างที่2เอฟเฟกต์เพชร auto เกิดที่ช่อง vanguard อันนี้คือ Mega Blast แล้วนะเอฟเฟกอย่างที่2เนี่ย Mega Blast แล้ว Mega Blast คืออะไร Mega Blast ก็คือ skill ที่ต้องมีค่า cost เป็น Counter Blast 5 และ Soul Blast 8 นั่นเองครับผม เดี๋ยวเตรียมไว้ก่อน 1 2 3 4 5 โอเค แล้วก็ 1 แล้วก็เดี๋ยวเตรียม soul 1 2 3 4 5 6 7 8 Soul Blast 5 Mega Blast 8เข้า soul ไปเลยเข้า soul ไปเลย เรียบร้อยนะครับผม นี่คือเตรียมวัตถุดิบไว้ก่อน เมื่อ unit ตัวนี้โจมตี hit vanguard คือตัวนี้ต้องอยู่ van และตัวนี้ต้องตี hit vanguard ด้วย เราสามารถจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่ายนำ rear guard clan Pale Moon ทั้งหมดของคุณเข้าสู่ soul และเลือกการ์ด clan Pale Moon ใน soul ของคุณไม่เกิน 5 ใบ call ลงช่อง rear guard โดยไม่ซ้ำที่กันเดี๋ยวสมมติทำให้ดูดีกว่านะครับผมมีเดี๋ยวขอเตรียม rear guard นิดนึงนะฮึบฮึบ ฮึบฮึบแล้วก็มีอันนี้กับอันนี้ก็ได้เตรียมคำๆไว้ก่อน นี่คือสนามพี่ชินตอนนี้นะครับผมสมมติพี่ชินเอา ทุกตัวโจมตีไปแล้ว เพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุด ตีไปแล้วนั่นเอง และขั้นตอนสุดท้ายเอา van ข้างๆตีหมดแล้วนะครับผม เอา Nightmare Doll เอมี่ทำการโจมตี และ hit vanguard ฝ่ายตรงข้าม พอ hit vanguard ฝ่ายตรงข้ามปุ๊บสั่งใช้งาน Mega Blast ทันทีนะครับผมทำการ Soul Blast 8 1 2 3 4 5 6 7 8เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ Counter Blast อีก 5 คว่ำให้หมดเลย คือเหมือนกับเทหมดหน้าตักเลย skill Mega Blast มันใช้ยากนิดนึงครับผม แต่ใช้ทีก็น่ากลัว จากนั้นให้นำ rear guard ทุกใบ เข้าสู่ soul นะครับผม 1 2 3 4 5 เข้าสู่ soul ไปก่อนนะครับผม จากนั้นให้นำการ์ดใน soul ของคุณไม่เกิน 5 ใบ call ลงช่อง rear guard โดยห้ามซ้ำที่กัน คือจะต้องลงที่ใครที่มันห้ามลงทับกัน ก็อ่ะลงไป อ่ะลงไป อ่ะลงไปอ่ะลงไปอ่ะลงไป แบบนี้ หมายความว่า unit ที่เอามาใหม่มันจะอยู่ในสภาพ stand เพราะมันเพิ่งมาใหม่ๆถามว่าสั่งตีต่อได้เลยไหมได้เลย ก็สามารถทำให้ turn นี้เราตีได้ประมาณ 5 ครั้งนั่นเองครับผมกับความสามารถของ Mega Blast ของ Nightmare Doll เอมี่นั่นเอง โอ้โห มันเป็นที่น่ากลัวมากครับผมเพียงแต่ว่าออกแนวใช้ยากนิดนึง เพราะว่ามันทำให้ soul เราหายเกลี้ยงเลย ไม่มีอะไรไม่รู้เล่นต่อ ใครอยากจะเล่นแล้วก็ลองนำไปเล่นดูครับผม ก็ใช้ทีฝ่ายตรงข้ามก็เหนื่อยได้เหมือนกัน อ่ะ เรียบร้อย มาดูเกรด3ใบถัดมาครับผมกับนี่เลย นักดาบเวทมนต์ซาร่านะครับผมโอ้โหมันสุดยอดเลยใช่ไหมจอร์จถูกต้องครับซาร่าไม่ใช่รู้สึกประโยชน์จะสลับกันนะเอาใหม่เอาใหม่โอ้โหมันสุดยอดเลยใช่ไหมซาร่าถูกต้องครับจอร์จนะคะคนละซาร่าแล้วพี่ชินโอ้ยมาดูความสามารถของเขาดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ความสามารถอย่างที่ 1 ความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard นะครับผม มีค่า cost เป็นเลือก rear guard clan Pale Moon เกรด3หรือมากกว่าของคุณ 1 ใบนำเข้าสู่ soul เมื่อ unit ตัวนี้ทำการ drive check เจอเกรด3 clan Pale Moon เราจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่ายให้เลือกการ์ด clan Pale Moon 1ใบใน soul ของคุณ call ลงช่อง rear guard เดี๋ยวทำให้ดูครับผม สมมุติพี่ชินมี แบบนี้แล้วกัน ก็มีเกรด3อยู่ในสนามอยู่ในช่อง rear guard 1ใบนะจ๊ะคือจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับผมและพี่ชินก็ต้องทำการโจมตีแล้วเดี๋ยวได้เช็คจริงไหมเดี๋ยวก่อนอื่นพี่ชินเอางี้แล้วกันพี่ชินเอาไนท์แมร์ดอเอมี่ตีก่อน แล้วก็เอาซาร่าโจมตีไปคราวนี้เอฟเฟกต์ซาร่าบอกว่าถ้าเกิดเช็คเจอเกรด3อ่ะเช็คแล้วนะ first check ไม่เจอ second check เจอแล้วเจอเกรด3เอฟเฟกต์ซาร่าทำงานทันทีนะครับผมพอเจอเกรด3ปุ๊บให้เลือก rear guard เกรด3 clan Pale Moon 1ใบเข้าสู่ soul นะครับผม พอเข้าสู่ soul ปุ๊บจากนั้นก็ให้เลือกการ์ดใน soul 1ใบออกมาคือจะไม่ต้องเอาตัวที่เข้า soul เมื่อกี้ก็ได้เอาตัวไหนก็ได้นะครับผมแต่พอดีพี่ชินเตรียมไว้ใบเดียวออกมาใหม่นั่นเอง และออกมาใหม่เนี่ยมันออกมาในสภาพ stand รับรองว่าตีต่อได้โอ้โหน่ากลัวนะสมมุติตัวนี้ตีไปแล้วเช็คได้เกรด3เสียบเอามาสู้ต่อได้เลยนะครับผมมันก็จะคล้ายๆอารมณ์แบบเหมือนอาชูล่าไกเซอร์ของโนวาอะไรอย่างเงี้ยมันเพิ่มจำนวนครั้งในการโจมตีได้เพียงแต่ว่ามันบังคับต้องเก็บเกรด3ไว้เท่านั้นเองถ้าเกิดมันเก็บอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกรด3แล้วโอ้โหอันนั้นน่ากลัวมากนะครับผมเพราะว่ามันบังคับเก็บเกรด3มันจึงไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่แต่ก็ double R นะก็เก่งอยู่นะครับผมดังนั้นซาร่าจึงเป็น unit หนึ่งที่บุกแรง น่ากลัวมากครับผมแถมตัวที่ stand ออกมาเนี่ยถ้าเกิดเป็นพวกประมาณไนท์แมร์ดออลิสอย่างเงี้ยที่มันตีต่อเกิดเอฟเฟกต์อีกอู้ฝ่ายตรงข้ามกาดกันฉุกละหุดแน่นอนครับผมน่ากลัวมากๆกับซาร่านั่นเอง เอาแล้วครับผมเรามาถึง unit ใบสุดท้ายของ clan Pale Moon ในชุดนี้แล้วนั่นคือ unit หน้ากล่องสุด สวยสุดเก่งสุดเซ็กซี่สุดอะไรก็ตามนะผมจะสุดอะไรก็แล้วแต่กับ Silverthorn Dragon Tamer Lucia ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่า unit ตัวนี้นั้นเก่งมากๆนะครับผมเก่งจริงๆ เจ้า Silverthorn Dragon Tamer Lucia เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของสาย Silverthorn ก็ว่าได้ในอนาคตจะมีสาย Silverthorn ของ clan Pale Moon ปรากฏขึ้นมาก็คือทั้ง deck ซะส่วนใหญ่เกือบทั้ง deck เลยจะเป็น Silverthorn อย่างเดียวแล้วก็จะมีร่าง Cross Ride มีร่าง reverse อะไรก็ว่ากันไปแต่บอกไว้ก่อนเลยว่า Pale Moon ในอนาคตเก่ง มากๆนะครับผมตอนนี้อาจจะยังดูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ในอนาคตมีร่าง reverse มาในอนาคตมีร่าง Cross Ride มาน่ากลัวและเก่งมากๆแน่นอนนะครับผมมาดูความสามารถกันก่อน ความสามารถอย่างที่1ความสามารถประเภท Active เกิดที่ช่อง Vanguard limit break 4ด้วยมีค่า cost เป็น Counter Blast 3ใบเดี๋ยวพี่ชินเตรียมค่า cost ไว้ก่อนคือมันเป็น limit break 4คือจะต้องมี4 damage ก่อนอย่างแรกเลย นะครับผมจากนั้นก็จ่ายค่า cost คือ Counter Blast 3ใบถ้าเกิดจ่ายปุ๊บให้เลือกการ์ดเกรด0 1ใบเกรด1เกรด2และเกรด3 clan Pale Moon อย่างละไม่เกิน1ใบใน soul ของคุณและเรียกทั้งหมดลงช่อง rear guard โดยไม่ซ้ำที่กันคือเอฟเฟกต์อันเนี้ยไม่ได้บังคับว่าเราต้องเอาออกมาครบทุกเกรดบางทีเราไม่มีเกรด0ก็ไม่เป็นไรหรือบางทีเรามีเราไม่อยากเอาออกก็ออกไม่ต้องออกมาก็ได้นะครับผมเดี๋ยวพี่ชินสมมุติละกันก็มีเกรด1อยู่อ่ะมีเกรด0อยู่อ่ะมีเกรด2ด้วยเดี๋ยวก็ต้องมี3ด้วยเอาให้หมดเลยเอามาครบทุกเกรดเลยนะครับผมมายืมเกรด3ทางนี้ก่อน สมมุติพวกนี้อยู่ใน soul นะครับผมเพราะจริงๆแล้ว deck นี้มันชาร์จเยอะแล้วก็มีการเข้า soul ง่ายอยู่แล้วด้วยสมมุติเข้า main phase สั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของลูเคีย Counter Blast 3นะครับผมแล้วมันต้องเป็น limit break ด้วยพี่ชินสามารถเลือกการ์ดเกรด0 เกรด 1 เกรด 2 และเกรด 3 นะครับผมจากใน soul เข้ามาในสนามในช่องไม่ซ้ำที่กันได้นั่นเอง เดี๋ยวถ้าเกิดใครเข้ามาในสนามมีเอฟเฟกต์ของเฟกอะไรก็แล้วแต่ละกันจะเอฟเฟกของซีซอเกมมิเนอร์ใช้ต่อกันก็แล้วแต่นะครับผมสมมติไม่ใช้ด้วย ทีนี้เมื่อทำสำเร็จปุ๊บ เราก็จะได้พวกมาสู้ต่อนั่นเอง นี่คือความสามารถอย่างที่ 1 ของลูเคียนั่นเอง ถามว่าดีไหมหลายๆคนจะเฮ้ยแล้วมันดีตรงไหนก็แค่เรียกพวกธรรมดานะครับผมเดี๋ยวดูความสามารถอย่างที่ 2 แล้วคุณจะ get ความสามารถอย่างที่ 2 คือความสามารถเพชร auto เกิดที่ช่อง vanguard เมื่อมี unit clan เพลมูนเข้าช่อง rear guard จาก soul unit ตัวนี้บวก at 3,000 จนจบ turn มันน่ากลัวตรงนี้แหละ เพราะว่าอย่างเช่นพี่ชินใช้ skill เมื่อกี้ใช่ไหมครับ มันออกมา 4 ตัว มันเป็นเอฟเฟกต์เพชร auto ออกมา 1 ตัวก็บวก 3,000 2 ตัวก็บวกอีก 3,000 3,000 3,000 ใน turn นี้ที่พี่ชินใช้ skill limit break ของลูเคียไป มีการ์ดออกมาทั้งหมดจาก soul 4 ใบ ก็หมายความว่าลูเคียบวก at 12,000ครับผม ก็จะกลายเป็นตีประมาณ 22,000 โดยไม่บวกตัว boost บวกตัว boost อีกสัก 4,000 5,000 เข้าไปก็ 26,000 มันจะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่คือความน่ากลัวของลูเคียนั่นเองแถมถ้าเกิดใครดูคลิปมาโดยตลอดจะสังเกตเลยว่ามี skill หลากหลายตัวมาก ไม่จะเป็น Purple Quantum หรือว่าตัวเริ่มที่สามารถสลับเปลี่ยน unit ออกจาก soul เข้ามาในสนามได้เยอะมากๆ พีคาโบก็ได้อย่างเงี้ยแต่ละตัวสามารถเร่งพลังลูเคียได้เยอะมากๆครับผมทำให้ลูเคียสามารถเร่งพลังสูงๆในทุก turn บางคนเล่นลูเคียเนี่ยก็แทบจะไม่ใช้ Counter Blast Limit Break เลยก็ได้ เอามาเน้นการใช้ skill ออกจาก soul แล้วบวก3 3 3อย่างเดียวนั่นเอง ดังนั้น นี่คือเป็นเหตุผลแรกที่ถ้าเกิดเล่นดีๆลูเคียน่ากลัวมาก ต่อ boost หนักมากๆครับผมตี 26,000 ได้ง่ายๆเลยก็ว่าได้ แถมจับพลัดจับผลูช่วงแบบว่าลำบากลำบากเจอพวกนารุคามิหรือคังเอโร่ไล่ยิง rear ทิ้ง ก็เอา limit break ลูเคียมาเติมสนามแล้วสู้ต่อก็ได้ เพราะจริงๆ Counter Blast 3 แล้วเรียกได้สูงสุด4ใบเนี่ยน่ากลัวมากนะ แถมแต่ละตัวที่ออกมามันก็จะมีการใช้เอฟเฟกต์องอะไรได้อีก เรียกได้ว่าน่ากลัวกันสุดๆไปเลยครับผม บางทีอย่างเงี้ยเอา Purple ออกมาเงี้ย Purple จับสลับอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยลูเคียก็จะกลายเป็นบวกประมาณ 5-6 ครั้งก็ได้ น่ากลัวมากๆ นี่ก็จะเป็น skill ทั้งหมดของ unit เกรด2เกรด3 clan เพมูนนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะนำไปเล่นแล้วก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับผมสามารถติดต่อได้ทางร้านขายของพี่ชินเลย มีเว็บไซต์อยู่ข้างบนนี้นะจ๊ะหรือข้างล่างก็มีเหมือนกันนะครับผมและแน่นอนว่าสุดท้ายนี้อยากจะให้ทุกคนช่วยกันแชร์คลิปนี้ช่วยกันแนะนำให้หลายคนมารู้จักกับรายการ INBOX ของพี่ชินให้มากยิ่งขึ้นนะครับผมจะได้มีคนเล่นไปมากยิ่งขึ้น พอมีคนเล่นเยอะเราก็สนุกสนานมีผู้เล่นมีคู่ต่อสู้มี deck ใหม่ๆมีผู้เล่นมามากหลายตานะผมและที่สำคัญที่สุดก็คือมันทำให้แวนการ์ดไทยอยู่กับเราไปอีกนานๆนั่นเองสำหรับวันนี้พี่ชินกับการรีวิว clan เพลมูนในช่วงนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าต่อแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย